วันนี้ก็มาอ่านมังงะ ตอนที่2โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนาะ หือ นี่คุณ ฉันเป็นหัวหน้า ทีมบริการ คุณมาก่อเรื่องที่นี่แบบนี้ รู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะพูดอีกครั้ง ฉันมีเรื่องจะคุยกับเซียวเยี่ยเสียว อย่ามาขวางนะ ค่ะ คนนี้มันอะไรกัน เหมือนกับมีกลิ่นสาบแผ่ออกมาจากตัวเขาเลย ทำให้ฉันรู้สึกว่าหาเรื่อง เขาอีก เขาจะต้องเหยียบพวกเราตายคาเท้าแน่ๆ ขอโทษนะครับ แต่วันนี้ประธานไม่อยู่ ทิ้งเบอร์ติดต่อเอาไว้ให้ได้ไหม รอให้ประธานกลับมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมแจ้งให้ เยี่ยมไปเลย เขาเชื่อแล้ว เอ๊ะ ไม่อยู่เหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้ ขอโทษจริงๆนะครับ ยังไงฉันก็ว่าง เดี๋ยวนั่งรอเขากลับมาแล้วกัน อะไรนะ ไม่ต้องสนใจฉันหรอก ไปทำงานเถอะ ทำไมถึงปล่อยให้คนอันตรายระดับนี้อยู่ที่นี่ได้เนี่ย ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป เขาคงถูกไล่ออกแน่ อีกฝ่ายมาคนเดียวนะ ขอโทษนะครับคุณ ลงมือเลยพวก เดี๋ยวก่อน ฮะ ฉันจัดการเอง เอ๊ะ ยันนี่เป็นใครเหรอ นายเพิ่งเข้ามาใหม่เหรอ ไม่รู้จัก คุณซุนเจียหรือไง ในบริษัท นี้นอกจากประธานแล้วไม่มีใครหน้าตาสวยไปกว่าเธออีกแล้ว สุดยอด คุณครับ ที่นี่อันตรายนะครับ รู้แล้ว อีกไปเถอะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซุนเย มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ เซียวยั่วเสียว เหรอ 5 ปีมานี้ หนึ่งในคนที่ฉันลืมไม่ได้เลย ก็คือซุนเย่ ในสมัยเรียนมัธยมต้น ฉันเคยนั่งโต๊ะข้างๆเธอมาก่อน เราสนิทกันมาก หลังจากนั้น พอขึ้นมัธยมปลายแล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันอีก จนกระทั่งเกิดเรื่องนั้นขึ้น ฉันถูกอาจารย์ช่วยเอาไว้ ฉันกลับไปที่ตระกูลเย่อีกครั้ง ตอนนั้นบ้านตระกูลเย่ถูกปิดตายและไกล สิ่งที่ทุกคนต่างเกลียดชัง ตอนนั้นทุกตระกูลประกาศจะตัดขาดกับตระกูลเย่ไม่ไปมาหาสู่กันอีก บริเทียนจิงขอพวกก็ถูกก็หยุดไป ทุกคนต่างอยู่ภายใต้เงาของผู้ชายคนนั้นในเมืองจิง แต่ซุนเย่ไม่สนใจคำสั่งของครอบครัว เธออดทนต่อความด่าทอไปขอศพของพ่อแม่มาและนำไปฝังด้วยตนเอง จากนั้นก็สร้างสุสานเอาไว้ที่เขาเทียนสาง จนถึงตอนนี้ฉันยังไม่เข้าใจเลยผู้หญิงที่ไร้อำนาจทำไมถึงกล้าทำอะไรแบบนี้ ฉันไม่สมควรได้รับความหวังดีจากเธอเลย
คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้มาเจอกันที่นี่ นี่นาย เข้ามาใกล้ทำไมเหรอ โทษที มีอะไรให้ฉันช่วยไหม เมื่อกี้นายหล่อเหรอ อ๋อ ขอโทษที เธอหน้าตาเหมือนคนที่ฉันเคยรู้จักนะ ฉันก็เลยหลอก ฉันเจอพูดแบบนี้มาเยอะ นายจะจีบฉันสินะ
ในเมื่อเขาจะรอคนก็ให้เขารอไปเถอะ พวกนายอย่าอาละวาดอีกเลย ฉันขอตัวก่อน ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ หน้าอกก็โตขึ้น แต่ดูเหมือนว่าต้องพักเรื่องของเซียวเยว่เสียซะแล้ว หือ กี๊ก สวัสดีคนสวย โย เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย จะทำอะไร ขอนั่งรถไปด้วยสิ นายกำลังรอคนอยู่ไม่ใช่เหรอ เรื่องนั้นไม่สำคัญแล้ว เรื่องเธอสำคัญกว่า ว่าแต่นายชื่ออะไร ฉันจะปล่อยให้คนแปลกหน้าขึ้นรถได้ยังไง
ใช่จริงๆด้วย มีไอ้สีดำอยู่บนหัว และล้อมรอบไปด้วยเส้นเลือดสีแดง งั้นนี่กำลังจะมีเคราะห์
จะปล่อยให้เป็นอะไรไม่ได้ ฉันชื่อเยียงเฉิง ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับมังงะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ